สวัสดีครับ มูเตลูไทยแลนด์วันนี้ขอนำเสนอเรื่องราวที่เกี่ยวกับความฝัน พร้อมกับตัวเลขเสี่ยงโชคคำทำนายฝันเป็นเรื่องราวของความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ ก่อนอื่นเลย อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคำทำนายดีๆจากช่องของเราที่อัปเดตก่อนใคร ขอเชิญเพื่อนๆรับฟังคำทำนายกันได้เลยครับ โกนผม ท่านใดฝันว่าได้โกนผม หรือโกนหนวดเคราทำนายไว้ว่า ช่วงนี้ท่านควรดูแลสุขภาพเอาไว้ให้ดี อาจจะเกิดอาการเจ็บไข้ได้ป่วย หรือไม่อย่างนั้น ท่านอาจจะประสบสูญเสียทรัพย์สินเงินทอง หรือข้าวของสูญหาย ควรระมัดระวังไว้เป็นอย่างยิ่ง เลขเด็ด 81 82 481 482 สุดท้ายนี้สำหรับท่านใดที่มีโชคจากการเสี่ยงโชคจากความฝัน อย่าลืมไปทำบุญกันด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้เป็นการสะสมแต้มบุญต่อไปอีกในภายภาคหน้า ขอให้โชคดีกันทุกท่าน สวัสดีครับ